โอ้ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมแป้งโดนะคะ แป้งโดที่เรียกว่า Vorteig หรือว่าตัวมันจะคล้ายๆ sourdough นะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็คือจะเตรียมส่วนที่ผสมยีสต์แล้วก็ปล่อยให้เขาขึ้นเนี่ย ก่อน 1 วันนะคะ ส่วนผสมแรกก็จะเป็น แป้งสาลีแบบไม่ฟอกขาวนะคะ ยีสต์นะคะ ถ้าใครมียีสต์สดใช้ยีสต์สด ถ้าใครไม่มีใช้ยีสต์แห้งนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ทั้งหมดเลย ผสมให้เข้ากัน เสร็จเรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะ แป้งเนี่ย ไปเรียบร้อยแล้ว กวาดลงข้างนิดหน่อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยเราจะปิด แรปนะคะ ปิดฝาด้วยพลาสติก แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไปพักไว้ในตู้เย็นนะคะ 24-8 ชั่วโมงค่ะ ถูกต้องค่ะ พักในตู้เย็นค่ะ อันนี้คือแป้ง Vorteig นะคะ หรือว่าแป้งนำนี่แหละค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ที่เราพักไว้นะคะ ก็จะได้ประมาณอย่างนี้ ค่ะ เราก็จะมาทำขนมปังกันนะคะ ส่วนผสมที่เราจะใช้วันนี้จะใช้เครื่องนวดนะคะ ส่วนผสมแรกที่จะใช้ก็คือ แป้งขนมปังค่ะ เกลือ ยีสต์ น้ำค่ะ แต่ยังไม่ต้องหมดนะคะ ปิดไว้ก่อนนิดนึง อุ๊ปส์ ลืมแป้งโฮลวีตค่ะ อันนี้คือแป้งโฮลวีตนะคะ แล้วก็แป้ง Vorteig ค่ะ แป้งที่เราเตรียมไว้นั่นแหละค่ะ แป้งโดตัวแรกอะค่ะ เครื่องนวดกันเลยนะคะ ไหมคะ ตอนนี้ส่วนผสมน้ำเขาเริ่มแห้งแล้ว เราก็เอาน้ำใส่ตรงนี้ ลงไปนิดนึงค่ะ ใส่ให้หมดเลยนะคะ ค่ะ นี่ก็นวดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักแป้งไว้นะคะพักไว้ในเครื่องเลย 90 นาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกัน เราก็พักแป้งครบแล้วนะคะ เราจะมาเอาแป้งออกกันค่ะ เพราะฉะนั้นเตรียมที่เลยค่ะ โรยแป้งไปให้ทั่วเลยนะ นวดเขาให้เต็มที่เลยนะคะ นวดให้เต็มที่เลย ถ้าแป้งหมดเนี่ยก็เอาแป้งมาโรย สุดท้ายเนี่ย จับตลบเข้านะคะ เนี่ย แล้วคลึงค่ะ ให้ได้เป็นก้อนสวยงาม ค่ะ ทาด้วยน้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่า ทาให้ทั่วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เอาแป้งโฮลวีตมาค่ะ โรยให้ทั่วด้านบนนะคะ คลึงส่วนที่เป็นน้ำลงไปเลยค่ะ ให้ติดให้ทั่วเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะใส่พิมพ์ พักไว้นะคะ ใส่ตะกร้า พัก วันนี้จิมใช้เป็นตัวนี้นะคะ ตะกร้าตัวนี้ เอาด้านบนเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปด้านล่างนะคะ ให้คว่ำไปด้านล่าง เสร็จเรียบร้อยแล้ว ปิดนะคะ พักไว้อีก 30-40 นาทีค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันนะคะ ตอนนี้เราก็พักมาได้นะคะ 30 นาที มาดูกันเลยค่ะ ก็ขออนุญาตอันนี้เดี๋ยวเราจะใส่ถาดนี้นะคะ โรยแป้งลงไป เดี๋ยวจะเอาใส่เตาอบค่ะ พริกเขาใส่ลงไปเลยนะคะ ว้าว เสร็จเรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะ ระหว่างที่เราพักแป้งไว้ให้เราไปเปิดเตาอบนะคะ ที่อุณหภูมิ 250 องศาเซลเซียสค่ะ เปิดไฟบนล่างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ จะโรยแป้งอีกนิดนึง แป้งโฮลวีตอะค่ะ ที่เรามี โรยให้สวยงาม เตรียมมีดเลยนะคะ มีดกรีดบางๆค่ะ ใครมีมีดสำหรับกรีดขนมปังก็ใช้นะคะ ถ้าไม่มีก็ใช้มีดอะไรที่เรามีก็ได้ เดี๋ยวเราจะกรีดมาอย่างนี้เลยนะคะ กรีดบางๆ ทำอย่างนี้ โอเคค่ะ ไปเลย ดูนะคะ ถ้าเกิดว่า ยังไม่เต็มที่ก็ได้ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราเอาเขาไปเข้า เตาอบกันเลย นะคะ ขนมปังจิ๋วก็อยู่ในเตาอบเรียบร้อยแล้วนะคะ
Jetzt habe ich das erste gehört. Wow, wow, wow.
Los, Mami, Hesse bringt dir grad Brot.
โอ้
Perfekt. Gut.
ไป come on.
Ja.